ตามดวงเนี่ยจะมีผู้หญิงเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในชีวิตเนี่ยพร้อมๆกันทีละ 3-4 คน 3-4 คน ดวงเขามีสิทธิ์โกอินเตอร์เพราะราหูเขาเด่นในดวงชะตาโกอินเตอร์นะโด่งดังเลยนะอันนี้ฟันธง
ฮะ นี่ไง
นี่ความรักเนี่ยดูจากดวงชะตา อันนี้ดาวคู่ครองเป็นมรณะในดวงชะตาคือคนสองเพศก็จะชอบเขาสนิทสนมกับบรรดาคนสองเพศมากกว่าคนเพศเดียวกันเขาจะเป็นคนที่มีบุคลิกสองอย่างอยู่ด้านเดียวกัน
ผมเชิญอาจารย์ฟันธงของผมมาที่นี่เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อาจารย์ลักษณ์ฟันธง
เชิญค่ะ
มาแล้ว
ถือว่าอาจารย์รักให้เกียรติทั้งที่งานยุ่งเหลือเกิน
งานยุ่งมาก
มาร่วมสโมสรสามหนุ่มนี่กำลังฮอตมาก อาจารย์ให้ดูสักนิดปีนี้เนี่ย
โอ้โหร้อน
ยังไงงานการจะเป็นยังไงคู่ครองจะอะไรยังไง
เอาเป็นรายบุคคลเลยดีไหมฮะ
น้องป้องก่อนเลยอันน้องป้องก่อนเลยฮะ
คุณป้องก่อนเป็นไงครับปีนี้
คือป้องเนี่ย
วันจันทร์ที่
เกิดวันที่10 กรกฎาคม 21นะ
วันจันทร์นะครับ
ตามดวงเนี่ยเกิดวันจันทร์ ทีนี้พอเกิดวันจันทร์เกิดราศีเดียวจริงๆแล้วเนี่ยป้องเนี่ยเกิดราศีเดียวกับพี่หนุ่มกรรชัยนะ
นี่ไง
โอ้ยตายแล้ว
เพราะนั้นลองไปดูเลยว่าแบบแผนชีวิตมันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่หรอกนะ ก็จะดูว่าพี่หนุ่มเขาอยู่มานานยัง
นานแล้วครับยังไม่ตายครับยังอยู่
ต้องถามว่าต้องอยู่อีกนานไหมจะอยู่อีกนานไหมคะ
พี่หนุ่มเขาอยู่ตั้งแต่มิวสิกวิดีโอของอัศนีวสันต์สมัยหนุ่มๆนู่นเลยอ่ะ
นี่
เพราะฉะนั้นป้องก็เป็นดาวค้างฟ้าฟันธง นี่มาก่อนนะเนี่ย
งานการดีว่าอย่างนี้เลยอ่ะ
คือยังดีแล้วไปได้ไกล
ค่ะ
เพราะมันมีเหตุผลหนึ่งที่ไปได้ไกลเพราะชาตินี้ฝ่ายจะแต่งงานได้ก็นู่นอีกไกลเลย
เอาจริง
เหรอคะ
เป็นตามที่เขาบอกเลยครับ
สรุปนี่จริงๆเหรอฮะที่นี่คือเรื่องจริง
คือต้อง40ขึ้นเท่านั้นนะเนี่ย40ขึ้น
โอ้ยเธอ
ถึงจะแต่งเหรอฮะ
ต้อง40เลย
คือดวงเขาเนี่ยเกิดราศีกรกฎนะใครที่เกิดราศีกรกฎทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยจะต้องได้ แฟนแก่
นาน
หรือแฟนหน้าแก่
ไม่แต่ในที่สุดก็จะได้แต่งงานมีครอบครัวล่ะแต่ช้าหน่อย
ต้องเลยเสร็จ
จะต้องแบบว่าฟรีๆอีก10 ปีเลย
สบาย
ไม่ฟรีไม่ฟรีคือตามดวงเนี่ยจะมีผู้หญิงเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในชีวิตเนี่ยไม่ขาด
ไม่ฟรีเหรอคะ
ตลอด
ตกบกพร่องไปตลอดเวลาพร้อมๆกันทีละ 3-4 คน 3-4 คน
โอ้โห
แล้วอันนี้นะเนี่ยนะแล้วคนที่มาชอบพอหรือมารู้สึกรักเขาเนี่ยก็จะพูดอย่างพี่ป้องขาเอ๋ไม่รู้สึกเสียใจเลยค่ะที่เป็นนี้คือ
เอ๋
คือเขาจะ เลย
มีเอ๋ด้วยเหรอฮะอาจารย์รู้ถึงขั้นชื่อเอ๋เลยเหรอฮะ
คือในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยป้องจะมีราศีเทพใครมายุ่งมาเกี่ยวมันมีความสัมพันธ์รู้สึกจะเบิกบานสำราญใจกระดีกระดางานเข้าประสบความสำเร็จคือผู้หญิงที่มายุ่งเกี่ยวก็ดวงดีด้วยนะ
อ้าวเหรอโอ้โหตอนนี้ที่เข้ามากันใหญ่เลยนี่
แล้วนี่ลืมสองคนนี้เลยเหรอเนี่ย
ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรจันเล่ามันก่อน
ถามอีกอย่างเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะบวชจะดีขึ้นไหมฮะหรือยังไงฮะ
อ๋อถ้าไปบวชก็ดีนะ เพราะไปอยู่ในเพศสมณะก็จะได้สงบร่มเย็นแต่กลัวว่าจะบวชที่ไหนก็อย่าไปบอกให้ใครก็รู้เดี๋ยวมันจะไปพร้อมกันแล้วตอนที่เราไม่บวชเนี่ยเรายังหลบได้ ระวังให้ดีอย่าไปบอกใครว่าไปอยู่ที่ไหน
แล้วเวลามา ถวายเพลพร้อมกันชนแบบโอ๊ยตายแล้วเธอ
พร้อมกันคราวนี้แหละ แทนที่จะกำหนด
เรื่องการบวชอย่างการไม่สบายอย่างเข้าโรงพยาบาลเนี่ยต้องห้ามเด็ดขาด
เห็นไหมเขาคิดว่าตกงาน
อ๋อนี่อันนี้ของเดี๋ยว
เต็ม
เดี๋ยวทั้งบวชแล้วก็ผ่าเขาไม่สบายด้วย
ผ่า เออทั้งสองอย่างเลยอ่ะเดี๋ยว
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ผ่าเข่านี่เขาเข้าโรงพยาบาลอีกค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เข้าลงมุม
แก่กรรม
เสร็จแล้ว
ผมไม่ได้มีขนาด
แต่ว่าชีวิตดีแหละงานการรุ่งถัดมาข้างขวาอาจารย์เลยค่ะข้างขวาอาจารย์
อ่ะ น้องกัน
น้องกันน้องกันนะฮะ
กันค่ะกัน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากันนะ
ครับ
มากันเลย
กันครับ
กันเนี่ยตามดวงเนี่ยเกิด6 ธันวาคม 28นะเกิดทุ่มกว่าๆนะ
อันนี้ครับอันนี้ต้องเป็นชื่อผมใช่ครับ ครับผม
โอเคโอ้โหเกิดราศีเดียวกับพี่หนุ่มและป้องเลยนะกรกฎเหมือนกัน
กรกฎอีกแล้วเหรอฮะ
ลัคนาไปตกตรงนั้น
ลัคนาสถิตราศีกรกฎแต่วันที่เกิดเนี่ยอยู่ราศีพิจิก
อ๋อครับผม
ก็จะเป็นคนมีเสน่ห์มากนะเป็นคนที่ไปไหนก็มีแต่คนรักนะแล้วดวงชะตาเนี่ยมีพระจันทร์ในดวงชะตาเป็นราชาโชคจะสามารถครองใจประชาชนไปอีกยาวไกล
นี่
นี่ก็เหมือนกันก็เป็นดาวค้างฟ้า
บอกแล้วบอกให้เติมคำว่าชัยข้างหลังเข้าไปเป็นการชัยนะสบาย
แต่ดวงเขามีสิทธิ์โกอินเตอร์เพราะราหูเขาเด่นในดวงชะตาโกอินเตอร์นะโด่งดังเลยนะในต่างประเทศอันนี้ฟันธงนี่
ฮะ ครับ นี่ไง นี่ไง
เอ๊ะสองสามหนุ่มตรงนั้นราศีเดียวกันหมดลัคนาตกอันเดียวกันหมดมาตรงนี้สิอยากจะรู้เหลือเกินเนี่ยน้องอ๋อมเนี่ยระ
กันเนี่ยเกิดวันที่28มกรานะ
ใช่ครับ
คือตามดวงเนี่ยวันที่เกิดเนี่ยอยู่ราศีมังกร
ครับ
แต่ตามเวลาเกิดเขาเรียกเจาะจุด
อ๋อสีที่เกิด ลัคนามกราอ๋อ
อย่างละเอียดเนี่ยลัคนาสถิตราศีเมถุนคือราศีคนคู่เพราะนั้นเนี่ยจะมีบุคคลสองบุคลิกอยู่ในร่างเดียวกันรวมทั้งพวกเก้งกวางบางชะนีมักจะชอบคือคนสองเพศก็จะชอบเขา
ผมรู้เลย ผมก็เพิ่งรู้งง เรากรกฎใช่ไหม
แล้วตัวเขาก็จะสนิทสนมกับบรรดาคนสองเพศมากกว่าคนเพศเดียวกันถ้าจะเป็นคนที่มีบุคลิกสองอย่างอยู่ในร่างเดียวกัน
คนสองเพศ
การงานนะคะ
งานการดีไหมฮะอาจารย์คะ
งานการเป็นไงฮะ
คือตามดวงชะตาเนี่ยเกิดมาเพื่อดังเลยนะ เพราะดาวศุกร์เป็นมหาอุดเขาเรียกดาวประกายพฤกษ์ในดวงชะตาเด่นเป็นดาวค้างฟ้า แล้วสองคนนี่แปลกนะเกิดพศเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เป็นเหมือนกับเกิดมาเพื่อเป็นคู่แข่งในการดังแข่งกัน
เป็นคู่กัน อ๋อ
คือถ้าจับมาเป็นคู่ดูโอคือแปลว่าเหมือนกับมัน นึกถึงอีกเห็นอีกคนต้องนึกถึงอีกคน
แล้วความรักของเราฮะความรัก
ความรักเนี่ยดูจากดวงชะตา อันนี้ดาวคู่ครองเป็นมรณะในดวงชะตาก็แปลมีคู่ยาก
ครับ
หนึ่งมีคู่ยากก็ได้สองได้คู่หรือเจอคู่ในต่างประเทศหรือลูกครึ่ง
นี่ไง
โอ้โห
ลูกครึ่งลูกอันนี้
เป๊ะเลย เกาหลีเพิ่งไปเกาหลีมา
เป๊ะเหรอเป๊ะเหรอ แล้วได้เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ป้องก็เพิ่งไปมาเหมือนกัน
อยากจะรู้เรื่องอะไรดีกว่า
เอาอีกอาจารย์เนี่ยเคยฟันธงว่าในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฮะ
ครับ
ว่า 99.99% ว่าพี่หนุ่มเนี่ยแต่งงานแน่นอนปีนี้
เหรอ
ชัวร์ไหมหรือว่า
กันชัยว่าไงจะได้ตัดชุดถูกจะได้เตรียมตัว
คืองี้หนุ่มเนี่ย
ครับ
เขาถึงจะเกิดราศี กรกฎก็ตามทีแต่เวลาเกิดเนี่ยพี่หนุ่มลัคนาอยู่ราศีสิงห์
นี่ไง
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีสิงห์หมายถึงพี่หนุ่มและคนอื่นๆที่เกิดราศีสิงห์ดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งมาตั้งแต่วันที่14ธันวาที่ผ่านมาจนถึง26เมษายนมันจึงเป็นจุดที่เอื้ออวยต่อสภาวะการครองคู่แต่งงานสภาวะต่อการลงทุนขยับขยายสภาวะต่อการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆเนี่ย
หาผู้หญิงใหม่ได้ไหมครับ
อ้าว อันนี้ไม่ต้องเช็คดวงชะตาหรอก
ถ้าเกิดคุณคิดว่าหาใครดีกว่าเมย์ได้ก็เอาสิ
แม่
ดิฉันฟังดวงไปดิฉันก็มีความปิตินะคะ
ฮะ
เพราะดิฉันราศีสิงห์ไงฮะอูจะได้แต่งงาน
ใช่ ราศี
ของพี่น่าจะเป็นเรื่องลงทุนทำธุรกิจมากกว่าค่ะพี่
ก็ลงทุนใหม่ไง
ใช่
พี่ก็ลงทุนใหม่ไง
โอ้ย แต่งใหม่สนุกกว่าลงทุนนี่
น้องๆมีอะไรนะโอเคนะเดี๋ยวเราก็นอกรอบกันได้กับอาจารย์
นะอ่ะ
นะ
ต้อง
อยู่
ขอบพระคุณอาจารย์รักมากค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ต้องบอกว่าไหนๆเทปนี้เป็นเทปที่จัดให้ดิฉันกับน้องแม่ไปแล้ว
ครับ
จะให้มานั่งคุยเฉยๆมันไม่ตื่นตานะคุณหนุ่มฮะ
ทำไงดีพี่
มันจะต้องมีอะไรให้มันฮือฮาอะไรหน่อย
พี่ตุ๊กฮะ ได้ผมจัดให้
จัดอะไรอีกอะ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะให้เขาประลองความอึดเลย
เหรอ
ประลองความอึดแล้วเอาคณะกรรมการมาตัดสินเลยว่าใครเปิมกว่ากันเจ๋งกว่ากัน
จริงเหรอเอา
เอา เอาช่วงหน้าค่ะสักครู่เดียวค่ะ
จะถอดเองหรือจะให้ป้าถอดให้
ป้าถอดคนหนึ่งแม่ถอดคนหนึ่งพี่มัมถอดคนหนึ่ง
แล้วพี่คิมอ่ะ
ให้เขาถอดให้เสร็จก่อนแล้วพี่ค่อยไปจัดการดีไหมคะ
หน้ายังยิ้มหน้ายังยิ้ม
หัวแม่โป้งเริ่มสั่นไว้หัวแม่โป้งเริ่มสั่น
เฮ้ยไม่รู้สึกไม่รู้สึก
จะมีปัญหาได้นะครับโอ้
พี่มัมทำอะไรจะสิงเหรอจะสิง
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
อะไรอ่ะ
พี่จะยืนทำไมจะยืนทำไมพี่นั่งสิ
อะไร
ทำไมฮะ
คะ
อ้าวบอกจะมีโชว์เธออะไรหุ่นหันเช็คชักกัน
อ๋ อจะยืนดูเลยอย่างนี้ให้ชัดเจน
ยืนเช็ค
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวนี้เรามาเช็คเป็นรายๆไปเลย
อย่างนี้เลย
ดีไหมฮะแต่อย่างนี้ครับวันนี้ผมมีคณะกรรมการมาด้วย
ไงอ่ะ
ต้องบอกนะ
มาทรงคุณวุฒิจริงๆนะฮะทั้งสามท่านเลย
ทรงคุณมุตมากนะคะ
แต่ละคนน่าเชื่อถือสุดๆ
ท่านแรกท่านเป็นสาวอวบเซ็กซี่
อ๋อเหรอคะ
พลังเสียงตัวแม่ทีเดียวเชียวคุณคิมค่ะนะคะเป็นที่รู้จักกันดี
ค่ะ เจนนิเฟอร์คิม
ท่านที่สองนะคะเราต้องมีผู้ชายสลับบ้าง
โอ้โห ค่ะ
ต้องบอกว่า
หุ่นเนี่ย
อกเขาเอาแค่อกแผงอกเหมือนจอห์นนี่แอนโฟเน่
โอ้เป็นไง
เฮ้ย
แต่ก็ต้องมีแบบขนนิด
เหมือน
ไหนครับ
ไม่เห็นเหรอ
ๆคนไหนอ่ะ
เบญจพรค่ะ
แค่นี้เหรอ
เหมือนไหมล่ะปูอ่ะ
แต่ หน้าตาคล้ายๆโก๊ะตี๋
ท่านที่สามต้องบอกเป็นสาวนะคะโอ้โหเสียงดีตาโตบ้องแบวน่ารักเหลือเกินคุณความลาคนอีกค่ะ
มันมีเป็นหูแมวอ่ะ
เอ้ยพี่มาไอ้หูแมวเหรอฮะ
แมว
โอ้โหพี่มัมครับพี่มัมใส่เสื้อสีดำมา
ไม่เอาไม่เอา
background หลังมันจมเหมือนมีกระสือขวดลอยอย่างเดียวเลยนะ
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
แต่จริงๆแล้วผมต้องถามที่เรื่องคุณก๊อฟเนี่ยนะจริงๆแล้วสนิทกับพี่มัมผมเข้าใจออก Be My Guest ด้วยกัน
ครับ
แล้ว
แต่คนข้างๆอ่ะ
ที่จะไม่ออกกันอีกแล้วใช่ไหม
ออก ยังมีออกกันอยู่ยังมีออกกันอยู่
เดี๋ยวร้อนตัวทำไมกลัวไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวผมจะร้องเพลงที่จะออกเลยไหม
โอ้โห
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากฟัง
คนข้างๆสนิทกันได้ไงเล่าหน่อยครับ
คือว่าเรากำลังจะมีโชว์ร่วมกันครับชื่อโชว์ว่ากอล์ฟไม้ตุ๊กครับ
ก๊อฟไม้ตุ๊ก
ออกไหมตุ๊ก
ไม่เคยก็ออกประวัติคือมันนึกไม่ออกไง เอาก๊อฟมาตุ๊กจะทำโชว์อยากทำโชว์ใช่ไหมตุ๊กอยากทำโชว์เอาไอ้ก๊อฟไหมตุ๊ก
อ๋อเริ่มเลยไง
ก๊อฟไหมตุ๊ก
อ๋อที่พี่จะทำด้วยกันเห็นพี่พูดตั้งแต่ปีที่แล้ว
เนี่ยก๊อฟไหมตุ๊ก
แล้วมันมีอะไรในโชว์พี่บ้างจ๊ะ
ก็จะมีทั้งสองท่านนี้นะครับไปเป็นแขกด้วย
โอ้ยตัวแม่
นะครับ
ความพิเศษของโชว์ครั้งนี้ก๊อฟไมตุ๊กเป็นยังไงบ้าง
เลย
ความพิเศษเลยก็คือคุณกรรชัย
เซอร์ไพรส์
นี่พิเศษเหรอ
คุณหนุ่มกรรชัยเป็นตัวเซอร์ไพรส์ของ
ใช่ครับ
ของงาน
ใช่ครับ
ก็คืออยู่ๆมันไม่มาอีกแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ๆก็หายไป อ๋อนี่คือความเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
คุณหนุ่มนี่เป็นตัวเซอร์ไพรส์ตัวสำคัญ
มีใครอีก
ไปลุ้นกันด้วย
มีคุณท็อปนะคุณท็อปดารณี
มีใครอีก ท็อปดารณี
ครับผม
นุชมีพี่ปัง
โอ้โห
นี่มันคอนเสิร์ตหรือว่ามันเป็นทอล์กโชว์หรือมันเป็นอะไร
มันเป็นวาไรตี้โชว์ฮะชื่อว่าก๊อฟไม้ตุ๊กโชว์ผสมพันฮาขำสนุกสุขฮาดราม่ากักขระ
ที่ดิฉันมาเพราะว่าสโลแกนคำสุดท้ายนี่แหละ ดิฉันว่าดิฉันเหมาะมาก
20 มีนา20 มีนาต้องย้ำกันหน่อย 20 มีนา
20 มีนาโชว์
รอบกี่โมงคะพี่
ครับมีรอบ
สยามพารากอนบ่าย 2กับทุ่มหนึ่งแต่พี่หนุ่มจะมา4 ทุ่ม